สวัสดีครับผมวัดนะครับเราชาว Snapshot FOTOFILE นะครับตอนนี้ เรามานะฮะก็พบกล้องท่องสุราษฎร์นะครับเป็นทริปซึ่งทาง FOTOFILE บางนานะครับได้จัดขึ้น ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ชุมพรนะครับผมก็แวะพัก ข้างทางนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีลูกทริปนะครับผมทีละคนเรามารู้จักกันเลยว่ามีใครบ้างครับผม
สวัสดีครับผมรถ FOTOFILE บางกะปินะครับ วันนี้เราจะพา ไปเที่ยวที่สุราษฎร์นะครับผม ก็เป็นเมืองหอยใหญ่นะครับ ไข่แดงนะครับ เมื่อกี้เจอป้ายที่ตรงนู้นมานะครับ มีทั้งหอยทั้งไข่เลยนะครับผม
แม่งมันอยากเข้ากล้องวะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองดูผู้ร่วมทริปของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
ครับ อ้าวพี่บอล
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวทำอะไรเนี่ย
อ้าวนายมาทำอะไร
เอาก็มาด้วยกันไง
อ้าวนายมาทำอะไรเราแล้ว
มาเที่ยวกับ นี่พบกล้องท่องสุราษฎร์มากับ FOTOFILE ครับก็มาเป็นครั้งแรก ก็ ฝากความหวังไว้ด้วยยังไงก็ฝึกฝนให้ด้วยครับ
ก็ไม่ตรงคำถามครับ
ครับผม
มาทำไมครับมาทำไมครับ
ว่า มาทำไมก็มา เที่ยว <laughs> มาเที่ยวครับ
โอเคจบ
จบปะครับ
<laughs> จบปะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ วันนี้ก็มาทริปกับ ทางร้าน FOTOFILE นะคะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มา ก็วันนี้มาเที่ยวด้วยแล้วก็มาหาประสบการณ์ด้วยค่ะ ถ้าไงก็ ฝากความหวังไว้ด้วยแล้วกันนะคะเผื่อจะได้อะไรอะไรดีๆกลับไปที่กรุงเทพอะค่ะโอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอาหน่อยนะมาแล้วแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
เอา ไม่ออกกล้อง
กูไม่อยากให้รู้จัก อันนี้มาด้วยกันเปล่าเนี่ย
อะไรเรา
ไม่ได้มาใน
หนูมาทำไมอ่ะ
<laughs> หนูกลับบ้าน
หนูฝากหนูติดรถกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
หนูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทริปเลย
ใช่
เหรอ แล้วไม่คิดจะมีส่วนร่วมอะไรเลย
มีส่วนร่วมในการนั่งรถมา
อยากไปยัง
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn.
ท่านคอมว่าอย่างไรครับ ขอสามคำ
เหน็บ ขา
<laughs> เชิญ
ปวดเยี่ยวครับ
หัวเดียวครับ โอเคครับ ขอสามคำครับ
ชิวๆครับ
ชิวๆครับ <laughs> พี่โรถครับ ก่อนจะปลีกตัวเข้าวิเวก
ครับ
ขอสามคำครับ
ยูคือ
นะ อะไรนะ
อี
เออ
อะไรก็ไม่รู้
No more, it cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look
โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปไหนนะ วัด
เขื่อนเชี่ยวหลานครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรากำลังไปเขื่อนรัชประภานะครับ
อุทยาน
ไม่ใช่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ เดี๋ยวที่นั่นเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทำกันค่อนข้างหลายอย่างพอสมควรนะครับ ก็ กินน้ำ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคัดก่อน เอาใหม่
ก็จากที่นี่ไปนะครับผมก็คือ เมืองสุราษฎร์เรากำลังจะเดินทางไปยังเขื่อนรัชประภานะครับ หรือว่าอุทยาน
เอาไม่ใช่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับผม
แห่งชาติเขาศกครับ ก็ไป ทำกิจกรรมถ่ายรูปนะฮะก็ไปรีแลกซ์กันที่นั่นพรุ่งนี้
ดำน้ำดูปะการังตกปลาครับผม
ก็จะได้ กลับกรุงเทพนะฮะก็คืนนี้ก็กะว่าไปนอนบนเขื่อนกัน1คืนนะครับ ซึ่งเราจะได้พบกับ ขัดนึกไม่ออก
เอาจะคัดทำไมกูกำลังจะมาเล่นมุกต่อให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพี่โต๊ะถามว่าจะรอป้าแสงอะไรกันครับ
ครับ ตอนนี้เรามาดูลูกทิปของเรานะครับทำอะไรกัน
ต้องไม่ถูกต้องค่ะ
จับ คู่หวานสวีทเวลก่อนนะครับ
เนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่สามคำครับ
เป็น
การไฟฟ้า
เฮ้ยไม่หรอก
เรามาชาร์จไฟกันนะฮะ
เป็นยังไงครับ2 วันที่ผ่านมา
2 วันที่ผ่านมา
ได้อะไรมาบ้าง
100% ก็
95 ง่วงนอนเลยครับ
95%
คุณหนีมานอนกันหมดเลยครับผมไม่ได้นอน
5% คืออะไรครับ
ต้องเลยครับ
ได้
หนุกหนาน
หนุกหนานกินอิ่มนอนหลับถ่ายรูปดีถ่ายรูปได้
สถานที่เที่ยวโอเคพี่เทน ใช้ได้
ใช้ได้ไหมครับ
ออกไปเลย
โอเคเลยใช่ไหม
แม่งอยู่ในฝันกู
ขอ3 คำครับ
สำคัญ
นอน
work สุด
โอเค
ใครไล่กูเดี๋ยวห้อง
คุณสาวสวยน้องแพนเป็นไงจ๊ะ
คือน่ะ
สนุก
5 ทุ่มเที่ยง5 ทุ่ม
5 ทุ่มเหรอผมไปนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มคุณยังไม่ได้นับตัวเลขกันอีกเหรอ
ก็สนุกดีเนาะ
เกือบแล้วแหละ
นอนหลับสบาย
ราวๆ
กินอิ่มนอนหลับ
ใต้มันไม่
มีอะไรให้ติติงไหม
มีเพลงฟัง
คาดหวังอะไรจากทริปนี้
อยากได้รูปสวย
ฟังเพลง
รูปวิวหรือรูปตัวเอง
รูปตัวเอง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวจัดให้ที่เขื่อนนะเป็นนางแบบให้นะ
โอเค
โอเคนะขอ3 คำ
จอปิด
ทริปต่อไป
ตัวนะตัวนะตัวนะเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปเนี่ยความทานอะไรครับ
โอ้แกงใต้ครับ
แหนงใต้นี่ อร่อยไหม
กินข้าวกับกล้วย
อร่อยไหม
กล้วยอะไรพี่ต๊อบ กล้วยลูกกล้วย มันๆฮะ
โอเค
มันๆฮะ
อ้าว อันนี้ดูนะครับว่าใครเป็นคนทาน
ใครห้ามกิน น่ารักอ่ะ
ให้แม่มาขอสิ
อ้าว อะไรอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้มันตะลิงปิงได้ข้างทางมาค่ะแต่ตอนนี้มันเป็นไดโนเสาร์ อยู่บนยอดเขา
อ่าฮะ
จะคลิปโดย คุณบอม FOTOFILE บางนา
อันนี้เจ๊กำลัง หลุดครับกำลังหลุด
โยโย่1 2
นานๆเขาจะหลุดสักทีเอาให้เขาหน่อยกำลังหลุดกำลังหลุด
ไม่โคตรแอปอ่ะ โคตรแอปอ่ะ
ไปซะแล้วครับดู อาหารใต้ทำพิษไปซะแล้ว
อะไรอ่ะ
มือผมฮะไม่ยากไม่ง่าย ถ้าไม่เห็นลูกก็จะไม่รู้ฮะ ป้าพรเขาบอกมา มะม่วงเบา
มะม่วงเบา
ป้าเขาบอกว่า ดิบๆเลยลูกไม่ต้องล้าง
มะม่วงมวนเบาใช่ไหมครับผม
ผมก็ไม่รู้อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เริ่มเบาแล้ว
ครับรสชาติเป็นไงครับ
รสชาตินะอย่าดูหน้าแล้วกัน
featuring ทีนึงครับผมโอเคครับ
มะม่วงครับกับเกลือเม็ด อ่ะเม็ดเดียวพอ
มะม่วงเบา
เป็นไงบ้างครับ สุดยอดเลยครับสุโขย
นะครับ
เบาจริง
ไม่เบาแน่นอน
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 but do you do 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 but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. So da ba ba boom ba boom. Whoa, whoa, oh, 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 oh. Uh-huh. Mm-hmm.
ใจมีแต่เธอมีแต่เธอฉันพูดตรงๆฉันไม่เคยหลงรักใครมากมายอย่างนี้ชอบเธอจริงๆจะรักเธอชั่วชีวิต เธองามอย่างนี้กี่วันกี่ปีก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงลืมไม่ลงไม่ลงไม่ลง เธอสวยสดใสแม้นอาทิตย์จะลับฟ้า รอยยิ้มติดตาแม้จันทราจะตกดิน อยากบอกว่ารักแต่มันติดแค่ปลายลิ้น หลับนอนได้ยินดังกลางวันในใจฉัน ฉันเหมือนกับมดที่เจอน้ำตาลหวานทุกหยด อยากชิมอยากสดจนหยดสุดท้ายที่ปลายช้อน อยากอยู่ใกล้เธอแม้ในฝันยามหลับนอน ใจฉันพร่ำวอนถึงเธอทุกเวลา ฟ้ายังมีเปลี่ยนสีแต่ฉันนี้ไม่มีเปลี่ยนใจ หากขาดเธอฉันก็หมดความหมาย เพราะว่าใจฉันนี้มีเพียงเธอ ใจมีแต่เธอมีแต่เธอฉันพูดตรงๆฉันไม่เคยหลงรักใครมากมายอย่างนี้ชอบเธอจริงๆจะรักเธอชั่วชีวิต เธองามอย่างนี้กี่วันกี่ปีก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงลืมไม่ลงไม่ลงไม่ลง ฟ้ายังมีเปลี่ยนสี แต่ฉันนี้ไม่มีเปลี่ยนใจ หากขาดเธอฉันก็หมดความหมาย เพราะว่าใจฉันนี้มีเพียงเธอ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราชาว FOTOFILE ครับ พามาเที่ยวที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะ ในนามของกุ้ยหลินเมืองไทยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนี่ฮะเขาสามเกอทางด้านหลังนี้ครับ กล้องไม่แพนเลยอ่ะ
เอากูแพนไม่เห็นหรอกตรงนี้
ฝั่งนี้ วันนี้ฮะบรรยากาศเป็นใจมากเลยครับ
ครับ
ดูท้องฟ้าฮะสังเกตท้องฟ้า ฟ้าเป็นฟ้าฮะ ลายล้อมด้วยภูเขา
แล้วฟ้าจะให้เป็นอะไรล่ะครับ
ฟ้าไม่เป็นฟ้าให้ฟ้าเป็นเขียวได้ไงล่ะครับท่าน
ด้านหลังครับขอเสียงหน่อยฮิวเต็มร้อยเต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับทริปนี้
95
ได้ที่เหลือพี่ ฝากไว้ก่อน
กูเมาจำไม่ได้
โอเคนะ
ใจมีแต่เธอมีแต่เธอฉันพูดตรงๆฉันไม่เคยหลงรักใครมากมายอย่างนี้ชอบเธอจริงๆจะรักเธอชั่วชีวิต เธองามอย่างนี้กี่วันกี่ปีก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงลืมไม่ลงไม่ลงไม่ลง ก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงลืมไม่ลง